สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะฟุกก็จะมาอัปเดตน้องบุตรมาเบิลนะคะ หรือจริงๆก็คือโกเมนกายนะคะ แต่ว่าน้องกายออกมาเป็น ด่างมาเบิลนะคะ อ่าต้นนี้เลยนะคะ จริงๆนะ ต้นแม่นะคะที่ฟุกซื้อมาเนี่ยเขาเป็นน้องหน่อเนาะ นะคะ น้องก็เขาจะเปิด เปิดใบแบบว่า อ่าจะเป็นเขียวที่ ที่มีด่างมาเบิลนะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือใบของแม่นะ นี่ใบของแม่นะ ใบเดิมๆของ ของต้นแม่เขานะคะ อันนี้ฟุกก็รับมาได้ประมาณแปดเดือนแล้วนะคะ ซึ่ง หน่อนะคะ หน่อของน้องเป็น full marble นะคะ ก็คือทุกๆใบของน้องเป็น full marble เลยนะ แบบนี้นะคะ ฟุกยังไม่ได้แยกเลยค่ะ หน่อนี้แทงออกมาหลังจากที่ฟุกรับหน่อของเขามาได้ประมาณสามเดือนนะคะ คาดว่าก็น่าจะเป็นตาที่ติดมากับต้นนะ ก็เลยแตกออกมาเป็นหน่อนะคะ แต่ตอนนี้ค่ะทุกคน น้องก็ทำให้ฟุกตกใจนะ เพราะว่า ดูใบหลังๆของน้องนะคะ เขียว เขียว มีด่างแบบว่าด่างสะกิดมากเลยนะคะเนี่ย นี่ทุกคนดูนะ อ่ะ ด่างเพิ่มมาอีกนิดนึง อย่างนี้นะคะ ฟุกก็คิดว่า อุ๊ย น้องเขาจะกลายเป็นโกเมแล้วหรือเปล่า เพราะว่าด่างของน้องที่ อ่า เป็นมาเบิลเนี่ย หายไป ใบหลังๆนี่แทบจะเป็นเขียวล้วนแล้วนะคะเนี่ย ใบล่าสุดค่ะทุกคน มีสะกิดมาอยู่นิดนึง แบบนี้นะคะ ฟุกก็เอ๊ะ น้องเป็นอะไร ทำไมน้องขยันเขียวขนาดนี้จะเหนียวซับไปไหนนะคะ ฟุกก็เลยอ่ะ เห็นต้นหน่อเนี่ยมันใหญ่ละ ก็อยากจะแยกนะคะ เดี๋ยวจะต้องทำการแยก ฟุกกำลังคุยดู เอ๊ะ ทุกคน เหมือน จะมีสาเหตุของการที่น้องออกใบเขียวแล้วนะคะ จะเจอแล้วแหละสาเหตุนะทุกคนนะ ก็คือน้องนะคะ กำลังแทงหน่อนะคะ รอบต้นเลยทุกคน นี่นะคะ หนึ่ง สอง นะคะ สาม สามนะคะ แล้วก็ข้างในหน่อนี้ก็มีอีกนะคะ สี่นะคะ สี่ ที่เห็นเห็นตอนนี้ก็ สี่หน่อนะคะ ที่กำลังแทง ก็เดาว่านะคะ สาเหตุที่น้องเปิดเขียวนะคะ เยอะเนี่ยนะคะ เขียวเนี่ยซับให้เราเยอะเนี่ย น่าจะรวมพลังไปบำรุงแทงหน่อออกมานะคะ ให้เราได้ชื่นชมนะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวฟุกว่าฟุกจะทำการแยก หน่อที่เป็นฟูลมาเบิลออกมานะคะ เพราะว่าตอนนี้ใบน้องก็เยอะแล้วนะคะ น่าจะหากินเองได้แล้วนะ เพื่อที่หน่อเล็กๆนะ จะได้เจริญเติบโต ไวขึ้นนะคะ
มาดูทางน้องนุชสุดท้องกันบ้างนะคะ ต้นนี้เป็นน้องบุตรเหลืองเนาะที่เราทำคลิปแชร์สูตรดินไปเมื่อสามอาทิตย์ก่อนนะคะ เมื่ออาทิตย์ก่อนน้องก็แทงหน่อแรกมานะคะ ขวาสุดนะ แล้วก็แทงหน่อที่สองมาแล้วนะคะ แล้วทุกคนคะ ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งหน่อนะคะ เป็นหน่อที่สามเล็กๆที่แทงออกมานะคะ อันนี้ฟุกก็เพิ่งเห็นพร้อมๆกันเลยนะคะเนี่ย ก็กลายเป็นน้องนุชสุดท้องนะคะ ที่มีลูกสามไปแล้วเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะ น้องก็มีอายุแปดเดือนนะคะ นับจากวันที่ถูกหั่นเป็นชิ้นตานะ อืม ซึ่งต้นนี้นะคะ ก็ไม่ได้ออกอาการใบเขียวอะไรนะคะ แต่จะเหมือนกับใบจะแบบส้มๆหน่อยนะคะ แต่ด่างทุกใบค่ะ มาคลี่ดูนะคะ หน่อแรกของน้องก็น่าจะด่างสเตียสวยเลยนะคะ ใบแรกของหน่อแรกนะ อ่า คนปลูกก็ชื่นใจกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ลุ้นว่าลูกๆของเขานะคะ จะด่างหมดทุกหน่อไหมต่อไปนะคะ
วันนี้ก็มาอัปเดตกับเพื่อนๆประมาณนี้นะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปอัปเดตพัฒนาการแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ฟุกนะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย